หนึ่งคำมีความหมายได้ถึงห้าคำ one word five meanings การรวมเผ่าตั้งแต่สมัยสุโขทัยในประเทศไทยเรา จึงมิมีการรบกัน ไม่มีการเสียเลือดเนื้อกัน แต่ใช้วัฒนธรรมภาษาเอามาช่วยหล่อหลอม ไทยน้อยหรือไทยเจ้าพระยา ให้เป็นไทยแลนด์อย่างปัจจุบันนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ขอฝากไว้ด้วย ภาษาน่ะมันมีเพิ่มขึ้นมาได้ตามเทคโนโลยี เทคโนโลยีด้านไหนมันเกิดขึ้นมาใหม่ มันก็ต้องมีคำใหม่ๆเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แล้วของเขาที่มีอยู่เดิม อย่าเที่ยวไปเอาของเขาคำเดิมน่ะมาทำให้มันป่วนซะ มาออกเสียงให้มันเป็นวิบัติไปเสีย อย่าทำ ของดีรักษาเอาไว้ ของใหม่ต้องการจะบัญญัติใหม่ อย่าไปทำรบกวนของเดิมให้เสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากเตือนนะ ภาษาใหม่ๆที่มีกันขึ้นมาใช้กันเนี่ย หลวงพ่อไม่ได้ว่าอะไรหรอก แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่เขาไม่ว่าอะไรคุณหรอก แต่ขอเพียงว่าภาษาที่คุณใช้ว่าคุณโก้เก๋ขนาดไหนนะ ส่วนมากจะเป็นภาษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ภาษาที่เกี่ยวกับจิตใจนะ คุณอย่าทิ้งของเขานะ ภาษาเดิมของปู่ย่าตาทวดมุ่งเน้นเทคโนโลยีทางด้านจิตใจคือการพัฒนาจิตใจ รักษาของเขาเอาไว้ มิฉะนั้นคุณจะดีแต่กายภาพ แล้วจิตใจจะเสียคุณภาพไป แล้วก็จะเข้าหลักที่ว่าความรู้ทางด้านวิชาการวงเล็บกายภาพ บังเกิดกับคนที่นิสัยไม่ดี ไม่รู้จักเอาใจเขาใส่ใจเรา มีแต่จะนำความฉิบหายมาให้ เพราะเขาจะเอาความรู้ทางเทคโนโลยีไปใช้ในทางที่ผิด ถ้าถนอมได้ทั้งเทคโนโลยีกายภาพ ถนอมได้ทั้งเทคโนโลยีทางด้านจิตใจ เอาใจเขาใส่ใจเรา ใจเราใส่ใจเขาเป็นนั่นเอง ตามที่ปู่ย่าตาทวดได้ทำเอาไว้ ประเทศไทยของเรามีโอกาสรุ่งเรืองเป็นผู้นำทางโลกและทางด้านจิตวิญญาณได้ ไม่น้อยหน้าใครๆ ประเทศไหนๆในโลกนี้ ไอ้ลูกไอ้หลานเอ้ย ฝากไว้ด้วย